สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทำแล้วครับพี่น้อง ค่ำแล้วนะครับท่านผู้ชมมาดูแม่บ้านผมทำอะไรกิน
วางหก
เขา วันนี้มีทอด ตับไก่นะครับ ตับไก่เครื่องในไก่ แล้วก็ซุปมะเขือ อันนี้ต้มไว้อยู่บ่ทันสุก อันนี้เพิ่นได้ ปลาทูสดมา เพิ่นเลยสิมาเฮ็ดปลาทูนึ่ง สองเข่ง
เป็นปลาทูนึ่งหรือเป็นปลาทูอะไรกัน
นี่ต้มน้ำก่อนครับ ต้มน้ำเกลือ ไฟเปิดไฟแห้งเลยบ่แม่นติ
บอ ก็ประมาณ หลายสูตร ไม่รู้สูตรไหนเป็นสูตรอะไร
รอรอน้ำเดือดสิบัดนี้
ทำไม น้ำมันร้อน
รอน้ำเดือดครับเราจะเอาปลาทู ที่เราคั่วเสร็จแล้วมาใส่
ร้อน บอกค่ะ
เอา
คั่วกัน
เอาคั่วแล้วเนาะเอาก็ใส่จกใส่มันออก
ไม่ได้มาคั่ว
จกใส่มันออกกับเหงือกมัน รอน้ำเดือดสักครู่ ตอนนี้แม่บ้านเราก็ ทำซุปมะเขือนะครับ
เออ ภาษาไทย
มืดมาทั้งนั้นตรงอยู่ทั้งนี้
หกอึ่งตึงอยู่กับมาไทย
เอา มันสิเป็นหยัง เฮ็ดอยู่ตั้งโต๊ะอย่างดีมันหกหม้องใด
ดีแล้วกระเด็นใส่หน่วยตา
ใส่แว่นติ
มักแท้ๆนี่
น้ำมันเป็นน้ำมันฟงดี
กระเด็นปุ๊บ โอ้มืดปื้อปื้ออยู่นี่
มีไฟมาอยู่นี่
ปลาทูพันปี
ซุปมะเขือใส่ปลาทูนะครับ แล้วก็จำข้าวเหนียวโอ้ยแซ่บคักพี่น้องเลย ของแท้
ปลาทูหางแดงเป็นปลาทูแม่กลอง จำวัน
นางงอคอหัก
ไม่งอ
อันนี้บ่งอเนาะ
มันเป็นปลาทูแม่กลองหางแดงๆ หางเหลืองๆ
เดี๋ยวเราสิรอเบิ่งปลาทูนึ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด
จะเป็นนึ่งหรือจะเป็น
รอน้ำเดือดก่อน
จะเป็นนึ่งหรือจะเป็นต้ม ต้มเขาไม่ได้ว่า ต้ม
เขาบอกให้ต้มปลาทูนะครับบ่แม่นให้นึ่งมันก็สิกลายเป็นปลาทูนึ่งเขาว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่ง นี่ก็เรียวๆครับซุปมะเขือโอ้ย อย่างแซ่บเลยครับกินกับข้าวเหนียวนี่ แล้วก็ทอดตับไก่ ทอดไก่ อาหารบ้านเฮาครับมื้อนี้แซ่บๆ หกโมงครับ แป๊บเดียว มืดแล้ว มีช่วงเช้ากับช่วงเย็นหนาว แล้วก็ลมเย็นๆ ปีนี้หนาวต่อเนื่อง อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สอง ปีที่แล้วหนาวอยู่สามวัน ปีนี้หนาวยาว ดูท้องฟ้าทางนู้นนะครับ โอ้ มีทั้งสีชมพูสีฟ้า ทางนู้นนครปฐม เอาคลิปนี้ให้ดูประมาณนี้ครับผม อิสระ channel บรรยากาศช่วงหัวค่ำนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ